สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบเจอกับออมนะคะ เป็นประจำอีกเช่นเคยนะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่ที่บริษัทพอโต้นะคะ สาขาที่หนึ่งนั่นเอง วันนี้มีรถครอบครัวแบรนด์หลักนะคะ มาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Fortuner นะคะ สองจุด สี่ วี นะ ได้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเลยนะคะ ลูกค้าได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคานะคะ ค่าตัวจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลย แล้วดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นตอนนี้อยู่เพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆขาสำหรับคันนี้นะได้เป็นรถแบรนด์หลักเลยนะคะ Fortuner นะราคาดีได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light นะคะ มีให้ครบๆแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้อีก สี่ จุดนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวกระจังหน้านะ ก็จะได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวสวยๆเลยนะคะ นี่ใครที่กำลังตามหาอยู่นะ พี่ๆขาลองทักเข้ามาคุยกันก่อนได้เลยนะ บอดี้สวยนะคะ รับประกันว่ารถโครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะลูกค้า ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะ ขอบ สิบแปด นะ ดอกยางใช้งานได้อีกยาวๆเลยลูกค้าค่ะ ภายในซุ้มล้อนะ สวยๆ ไม่มีสนิมเลยนะคะ บันไดทางขึ้นมีให้ครบๆแบบนี้นะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัวนะคะ มือเปิดเป็นแบบ Smart Entry ทั้งสองฝั่งเลย ภายในนะคะได้เป็นคุมโทนสีดำนะ ตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ลูกค้า ตัวเบาะของเขานะไม่มีรอยฉีกขาดสภาพเบาะสวยตึงแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะคะ เดิมแน่นอนค่ะนี่สวยๆ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ หัวน็อตเดิมนะ ไม่มีถอด ไม่มีแกะมาลูกค้าดูได้เลยนี่ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีถอดไม่มีไม่มีแกะมานะคะ รอยเม็ดอาร์ตโครงสร้างเดิม รอยเม็ดอาร์ตเดิมแท้โรงงานแน่นอนค่ะ แล้วก็มี rack หลังคามาให้ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารกันต่อ ห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะด้านหลังของเขาได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะ สภาพเบาะสวยตึงแบบนี้นะคะ ตัวเบาะไม่มียับไม่มีย่นนะคะ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะ นั่งสะดวกสบายนะคะ ลูกค้าไม่แออัดแน่นอนนะคะ แล้วก็โครงสร้างหัวน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีแกะมานะ นี่หัวน็อตเดิมๆเลย โครงสร้างเม็ดอาร์ตแท้เดิมโรงงานนะคะ ตัวเบาะนะคะสามารถพับได้นะ นี่ตัวเบาะสามารถพับได้ใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะคะ ลูกค้ากระจกแท้เดิมทุกบานนะคะของ Toyota บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลย รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตีลังกามานะคะ ด้านหลังนะคะก็ได้เป็นเสากาดคีบฉลามนะ สปอยเลอร์หลังมีให้ครบๆแบบนี้เลย ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เซ็นเซอร์หลังนะมีให้ถึง สี่ จุดเลยนะคะ กล้องถอยติดตั้งจากโรงงานมีให้ครบๆแบบนี้ ในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะ ได้เป็นระบบไฟฟ้านะ นี่ได้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ พื้นที่ด้านหลังนี่ค่อนข้างกว้างนะ เบาะแถวตอนสามสามารถนะคะ มานั่งได้เลยนะ โครงสร้างเม็ดอาร์ตอ่ะโครงสร้างหัวน็อตเดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้า หัวน็อตเดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะมานะ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่ฝาท้ายของเขานะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ลูกค้า บอดี้ด้านข้างตัวรถฝั่งนี้นะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะคะ สีขาวสวยๆเดิมโรงงานเลยนะคะ พี่ๆขาแล้วก็ นี่ เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีฉีกขาดสภาพเบาะสวยตึงนะคะนี่ ใหม่ๆเลยค่ะพี่ๆมือเปิดเป็นแบบ Smart Entry นะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าด้านในนะคะ นี่กระจกปรับลงออโต้สี่บานเลย กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ พร้อมกับปุ่ม Push Start แบบนี้นะพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียง รับสายวางสายได้ผ่านตัวพวงมาลัยเลยนะคะ ลูกค้า มี cruise control มีเกียร์ paddle shift ให้นะ เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ กิโลนะคะ ลูกค้าเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลยนะคะ รถ เข้าศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะ เป็นรถประวัติศูนย์นะคะ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบสัมผัสทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ระบบแอร์อันนี้ก็จะได้เป็นออโต้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดขับสองขับสี่นะคะ เกียร์ได้เป็นแบบออโต้แบบนี้เลยนะ Power Mode Econ Mode มีให้ครบๆ โหมดการลื่นไถลมีให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ ลูกค้าเป็น อ่า นี่สภาพห้องเครื่องลูกค้าดูได้เลยนะ สะอาดแบบนี้เลย คราบน้ำมันเครื่องไม่มีไหลไม่มีซึม นี่ หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแผ่นเพจสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆขารอยแต้มสีเดิมโรงงานนะ อยู่ครบหมดทุกจุดเลย สายไฟของเขานะ ไม่มีรอยหนูแท้หรือว่ากัดเลยนะ เรียงกันเป็นระเบียบเรียบร้อยให้แล้วนะคะ แล้วก็คอนโซลหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลย นี่หัวน็อตนะคะ เดิมไม่มีถอดไม่มีแกะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะคะของ Toyota รอยเม็ดอาร์ตรอย sealer สวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆขาแผ่นฉนวนกันความร้อนนะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ ลูกค้ารับประกันว่ารถสวยโครงสร้างเดิมนะคะ สำหรับคันนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เป็น Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ วี เป็นตัวขับ สี่ นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะ ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ เก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะคะ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะ แล้ว สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ